ครับรอบนี้อาจารย์จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมเดินทางไปไหว้พระขอพรกันนะครับ ในทริปนี้เขาเรียกว่า Horo and Health นะครับผมก็คือเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ คือการแก้ดวงแล้วก็ซื้อสุขภาพด้วยนะสองอย่างรวมกันนะครับก็จึงออกมาเป็น Horo and Health นะครับ โดยการเดินทางไปเที่ยววัดพม่าสีทองอาจารย์ก้อยที่สวยที่สุดในไทยนะครับ เราไปกัน3วัน2คืนนะฮะวันที่เท่าไหร่ครับ
25 26 27 พฤศจิกายนค่ะ
ครับก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ3วัน2คืนโอ้โหบรรยากาศช่วงนี้ดีมากเลย
อากาศกำลังเย็นสบาย
และที่ เย็นดีสบายนะครับแล้วบรรยากาศที่นู่นเนี่ยมันไม่เหมือนฝั่งไทย
ใช่
นะครับมันจะเหมือนฝั่งพม่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ใน สถานที่เราไปอยู่ท่ามกลางขุนเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับการไปคลายประจุแบตเตอรี่นะครับไปเพิ่มพลังงานบวกนะครับเพิ่มพลังบวกไปสร้างแรงบันดาลใจนะครับและที่สำคัญเราไปไหว้พระขอพรเนี่ยเราไปไหว้วัดพม่าที่สวยงามนะครับที่เป็นสีทองทั้งวัดเลยนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอารูปขึ้นนะครับ เนี่ยครับที่อาจารย์ไปไหว้ไปเที่ยวไปสัมผัสมาโอ้โหสวยมากอาจารย์บอกเลยพยายามจะจัดมาที่นี่แล้วมันแปลกหูแปลกตานะครับแล้วที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เยอะมากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แค่มีรูปปั้นและเยอะอย่างเดียวนะฮะมีเทพรักษาด้วยนะครับ
นอกจากนั้นยังได้รับเกียรติจากท่านสท.พิญญานะคะ
นักการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ มาเป็นไกด์นำทางแล้วก็มาเล่าสตอรี่ต่างๆในวัดนะคะ ให้ฟังว่าเป็นยังไง
เอ๊ะเขาจัดริ้วขบวนต้อนรับ
ฟ้อนลำต้อนรับคณะอาจารย์พงศกรเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ครับเขาเรียกฟ้อนอะไรอาจารย์ก้อย
นกกิงกะหลาค่ะ
ครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมโบราณของเขานะครับปกติแล้วการฟ้อนรำนกกิงกะหลานี่เขาจัดเพื่อ
ค่ะ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ
นะครับ หรือบุคคลสำคัญนั่นเองนะครับกำลังบอกว่า เป็นการฟ้อนรำที่หาดูได้ยากและเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของคนโบราณนะครับสวยงามอาจารย์บอกเลยนะครับทริปนี้เนี่ยโอ้โห ดีพร้อมหลายเรื่องนะครับและที่สำคัญเรายังไปขอพรกับเทพเจ้าทันใจนะครับ
ค่ะ เทพเจ้าทันใจที่นี่เรียกว่าขอพรได้ทันอกทันใจ คุณจะขอเรื่องอะไรก็ได้
คนมาแก้บนก็เยอะและ
เทพเจ้า
ใช่
ที่สำคัญเราไหว้ไปไหว้กราบพระเมียมุนีนะครับ
ทันใจนะอาจารย์ก้อยเพิ่งฝันไปเองนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านจำลองมาหน้าตาหรือส่วนสัตว์เป๊ะเหมือนกับทางฝั่งพม่าเลยนะครับ
นี่ วันนี้เลยมาขอพร
ค่ะ ง่ายๆว่าท่านก็ไม่ต้องไปถึงพม่านะคะ ที่นี่ก็มีประเทศไทยที่นี่มีของดี นอกจากของดีของสวยงาม
มากมาย
ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่แพ้ไม่ยิ่งหย่อนกว่าที่ใด
เขาเรียกว่ามีเทวรักษานะครับองค์นี้ครับ
พูดแล้วขนลุก
สวยงามมากอาจารย์บอกเลยนะครับ
เพียงแต่ท่านไม่รู้เท่านั้นเอง
ครับ
ประมาณนี้นะคะ
ตอนที่อาจารย์ไปเซอร์เวย์เนี่ยก็มีเทวดารักษาก็มาให้พรด้วยทริปนี้น่าไปนะครับเพราะจุดแต่ละจุดที่เราไปเราสื่อหมดนะครับที่สำคัญเราไปไหว้พระเจ้าทันใจนะครับ พระทันใจทีเนี้ยที่นี่พระทันใจที่นี่เขาทำให้คนเนี่ยที่สื่อมาคนถูกรางวัลที่หนึ่งมากที่สุด
ต้องใช้คำว่า
คน
คนถูกรางวัลที่หนึ่งมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
มาแก้บนที่นี่เพราะมาขอพรจากที่นี่ค่ะ
ที่นี่เหลือเชื่อนะครับบางคนไม่รู้ว่าเห็นตรงนู้นดังตรงนี้ดังตรงนี้ดังเงียบ
ดังเงียบ
ดังเงียบ บอกเลยของดีจริงครับดังเงียบมากนะครับโอ้โหแล้วที่สำคัญอาจารย์ได้สื่อลองดูพระพุทธรูปนี้ทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นนะครับท่านมีพญานาครักษา
ค่ะ ใช่
แสดงพญานาคตนนี้มีฤทธิ์เยอะนี่มีบารมีนะครับอาจารย์เห็นพญานาครักษาปุ๊บอาจารย์ถอยแล้วโอเครู้แล้วเอาแค่นี้พอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าเราไปไหว้ตรงจุดไหนเนี่ย ก่อนที่อาจารย์จะจัดไปเนี่ยอาจารย์ต้องไป survey ไปสื่อเสียก่อนสื่อสัมผัสเสียก่อนนะครับว่ามีเทวดาแบบไหนกำลังของเทวดาเป็นอย่างไรนะครับแสดงว่าท่านมีเป็นผู้มีบุญมากนะครับแล้วลูกหลานพญานาคไปขอท่านจะต้องให้นั่นเอง
มันไม่ได้แค่นี้อาจารย์
ครับ
นะคะอาจารย์เคยเห็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่ทำจากไม้สักทั้งต้นไหม ไม่มีการตัดต่อ
ครับ
ทั้งแท่งเลย
ครับผม
ว่าเป็นองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นไม้สักทองที่เขาเรียกว่ามาเป็นแท่งเลย เป็นต้นเดียวใช้คำว่าต้องเป็นต้นเดียว
ครับแล้วเรามาต่อด้วยสาย healthy ครับคือสายสุขภาพนั่นเองครับ เราจะไปทำการแช่น้ำแร่Onsenครับเป็นน้ำแร่ที่มีคุณภาพดีที่สุดเลยเขาบอกนะครับไม่มีกลิ่นกำมะถันด้วยนี่สำคัญมากนะครับเพื่อสุขภาพอุณหภูมินี่กำลังดีนะครับการแช่เนี่ยแต่ละบุคคลเป็นคนละ1ถังนะครับเป็นถังไม้โอ๊กนะครับไม้สักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถังใครถังมันนะครับไม่มีการแช่รวมนะครับผู้ชายผู้หญิงแบ่งกันคนละเขตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะโป๊จะเปื่อยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้แช่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือต้องถอดเสื้อผ้าแล้วลงไปแช่ใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่ครับนะครับและดีมากอาจารย์ก็ไปแช่หลายครั้งแล้วอาจารย์ก็บอกโอ้โหแช่ขึ้นมาแล้วเลือดลมเดินดีมากนะครับสำหรับเหมาะคนรักสุขภาพมากนะครับเพราะว่าอาจารย์ก้อยเคยได้ยินเรื่องวารีบำบัดไหม
ค่ะ
เขารักษาโดยใช้น้ำนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่มาจากธรรมชาติรอบนี้ดีมากเลยทั้งสาย Horo และก็สาย health รวมกันนะครับ แล้วเราที่สำคัญเราจะไปจัด meeting สัมมนากันนะเราจะไปพูดคุยเรื่องให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้วยนะครับคือ Horo นั่นเองนะครับเราให้ความรู้ในหัวข้ออะไรครับอาจารย์ก้อย
โหราศาสตร์กับชีวิตประจำวันค่ะเอามาใช้เอามาแดบกันได้อย่างไร
ครับ แล้วก็เรื่องชงไม่ชงสำหรับปีหน้าด้วยสำหรับคนดวงชงไม่ชงอย่างไรนะครับทริปนี้จะให้ความรู้แบบละเอียดเลยนะครับคุณจะได้ความรู้เต็มๆเลยครับอาจารย์บอกเลย
นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมสายบันเทิงอีกด้วยค่ะ
ครับเราจะเดินทางในกันวันที่ 25 26 27 นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์พฤศจิกายน 2565 นะครับรีบจองด่วนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ที่พักจะพลาดอาจารย์บอกเลยนะครับ